นะคะทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นด่านที่4นะคะ ก็ อันนี้ก็ น่าจะยากอยู่หน่อยนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ <coughs> ยังไม่เคยลองเล่นนะคะเนี่ยด่านเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนลูกได้นะคะเพราะว่าเราได้รับอันนี้ ไปแล้วนะคะ นี่นะ นี่ไง เล่นแล้วนะคะทุกคนเราไม่ได้เปลี่ยนลูกนะคะ นี่นะคะเป็นด่านที่4นะคะ เพลงก็เพราะนะคะ ก็ เล่นดีนะคะเกมเนี้ยแล้วมันก็ มีหลายเกมมากนะคะที่เล่นดีแบบเนี้ย เป็นการฝึกสมองฝึกไหวพริบ ได้ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนแรกพี่ก็กะว่า ไม่ใช่พี่สิเพราะว่าบางคนก็อายุเยอะกว่าหนูใช่ไหมคะหนูจะบอกว่า บางครั้งอ่ะ หนูก็ถ่าย Free Fire นะคะแต่ตอนนี้ลบ Free Fire ออกเลยนะคะเพราะว่า มันกินพื้นที่มากเลยอะค่ะ จึงแบบทำให้โทรศัพท์แหลกมากเลยนะคะ เราจึงรอได้โทรศัพท์ใหม่นะคะเราก็จะทำคลิป Free Fire ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็ได้3กุญแจนะคะก็ได้3อันครบแล้วก็มาเปิดกล่องกันเลยค่ะ ว่าจะเปิดอันไหนดีนะ อันนี้ ได้40เพชรนะคะทุกคน เอาอันนี้ก็ได้20เพชรนะคะ อันนี้ได้50เพชรนะคะทุกคน สมบัติ เอ้ยกดผิดนะคะ นี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับด่านที่4ก็ นะคะทุกคนงั้นก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ